อุ๊ย ผู้บ่าว
โอ้โห เป็นสิวอีกแล้ว โอ้ยเสียใบหน้ากูแล้ว
ผู้บ่าว อ้ายขอนั่งนำแหน่เด้อ
โอ้ยได้ตัว
บ่มีผู้ใดนั่งติ
บ่บ่มีผู้ใดดอกนั่งในหัวใจอ้ายบ่มีดอก
โสดบ่
โสดแต่เนาะ
ขอนั่งนำเด้อ
เมียตายกันยังวะ
โอ๊ยไปเว้ากับผู้ใดล่ะบัดนี้
โอ้โห
อ้ายโสดอีหลีบ่
แม่น
เมียสิบ่มาไล่บ่
บ่บ่ต้องย้าน
อ๋อ
อุ๊ย ว้าว ว้าวคือเป็นตา คือเป็น ตากินแท้
ดิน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 
อ้าย ไอ้เสื้อเหลือง นั่งนำได้บ่นี่
ได้ครับ
นั่งหม้องนี้ได้บ่
ได้
ได้ติบ่
นั่ง นั่งหัวใจอ้ายนี่ก็ได้
อุ๊ยคือปากหวานแท้อ้าย
มึงมาแต่ไสนี่
เอากูก็มาแต่บ้านตั่ว
รู้จักกัน
แม่น
รู้จักกันจื้อ
อ้ายเอาสองคนก็ได้
เอาสองเลยบ่
บ่ บ่ได้เอาผู้เดียว
ฮะ
เอาผู้เดียวตั่ว
ไปสิเอาสองคน
ผู้ใดสิยอม
ผู้ใดสิเอาอ้ายซั่นน่ะ
อ้าย ถ้าอ้ายเอาข้อยน่ะข้อยมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเดะบ่ว่าแต่บ้าน รถ แล้วก็เงินอยู่ในบัญชีข้อยน่ะข้อยสิเอาให้อ้ายเบิดเจ้ารู้บ่
บ่
พ่อข้อยน่ะเป็นเจ้าของบริษัททั่วประเทศไทยพู้นเดะ
อุ้ย
อย่าไปเชื่อมัน เอาข้อยพี้นะ
บ่
ข้อยให้เจ้าซุอย่างเลยเจ้าอยากได้หยัง
เอ้ยก็อยากได้แล้วเนาะ
ข้อยมีเงินเก็บ มีที่ดิน
โอ้ย
มีทุกอย่าง ข้อยมีฮอดเครื่องบินส่วนตัวพู้นเดะ
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
จ้า
เอาข้อยพี้อ้ายเนาะ
อืม
บ่
ข้อยมีบริษัทหลายเดะล่ะเครื่องบินมันบ่สู้ดอกข้อยมีบริษัทตั้งว่าทั่วประเทศพู้น
เอ้าข้อยมีเงินน่ะข้อยจั่งซื้อได้
ติ
อ้าย มื้อวานข้อยน่ะยังไปซื้อภูเขาตั้งว่าสามภูเขาน่ะอยู่
ป๊า
อั่นเมืองเลยพู้นน่ะ
ด ซื้อไว้ซื่อๆนี่
แม่นซื้อไว้ซื่อซื่อซื้อไว้เบิ่งซื่อซื่อแหละ
ถ้าเก็บเห็ดซื่อๆนี่
มึงอย่าไปคือหลาย
เอ้า
มึงติดหนี้เงินเงินค่าเฟ้อกูตั้งแต่ปีกายมึงยังบ่จ่ายอยู่
เอ้ย
มึงก็อย่าสิว่าเถาะที่มึง อั่น ยืมเงินกูซื้อผ้าอนามัยมึงคือบ่จ่ายกูแด่ซั้น
เอากูแนวแนวกูบ่มีใส่แหม
อันน่ะอย่ามาขี้คุยซั้น
มึงก็อย่าขี้คุย มึงก็ติดหนี้กูอยู่
อ้าย
หือ
ข้อยขอเงินแหน่
ขอเงิน
ซื้อผ้าอนามัย
ซื้อผ้าอนามัย
แม่น
ข้อยขอแหน่สี่สิบบาทข้อยสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้อยหิวข้าว
ซื้อผ้าอนามัย
แม่น
จ้า
ซื้อก๋วยเตี๋ยว
แม่น
เฮ้ย
โอ๊ยไปไสหมดน้อคนนี่ ร้อนก็ร้อน กูหิวข้าวอีกบัดนี้ กินแล้วก็หิวกินแล้วก็หิวอาบน้ำก่อนค่อยกินข้าวให้มันเย็นเย็นก่อน
แม่นบ่อีหล่า
แม่นอยู่ไอ้เขย
นี่เด้
แตงโม ถ่ายงานแล้วล่ะไป
แล้วแต่โดนแล้ว
เอ้าท่าโดนแล้วเด้
อืม
มันบ่เมื่อซื่อ
คันบ่ คันบ่เมื่อข่อยก็สิเมื่อแล้วล่ะ
เอาคือว่าซั่น
เอ้าถ่าโดนแล้วดิ
ก็สิ อุ้มเมื่อโลด
เมื่อเหรอ
เอาคือสิบ่อยากเมื่อมื้อนี้
มันมักผู้เว้าพระเอกไหม
บ่
เอ้า
สมพ่อแหละเรามีผู้บ่าวใหม่แล้วบ่บ่อยากเมือนำเอื้อยเนาะ
เออ พระเอกไม่มามื้อนี้รอ
อืม
ฆ่าแม่มันตายโลดนะ
ว้า เว้า
มันเฮ็ดให้เสียกองไทยเด้นี่มักบักนั่นมักบักนี่อยู่นี่
เอาคันสั่นบ่เมื่อแล้วข่อยสิเมื่อก่อนละเด้อ
ไปแม่
ไปกันเนาะไป
บัว
เอามึงไปนำ
ไปเฮากับเมื่อแหละ
ขนาดว่ากันไปส่งกันเอาเด้อ
มันบ่ไปละ
โอ้ยจงไหน อัน เอ้ยก็บ่อยู่แม่สิมาอยู่นำไอ้เขยจังไหนเนาะสองคนแม่
ไปกันเอามา
เฮาเมื่อ
เมื่อไป
นักแสดงใหม่นักแสดงใหม่
นั่น เมาเล่นซื่อๆดอกไอ้หยอกก็ซื่อ
อย่ามาหยอกจังสิคนบ่มัก
ฮักอ้ายอีหลีซั่นหวะ
ฮักกันเนาะ
อีหลีนี่นะ
อีหลี
เอาจั่งซี้ซะ
เอาแนวไหนล่ะ
อ้ายซอด
เอาบ่ถึงไฟฟ้าไปที่ซอนแนวไหน
หัวใจมันซอดกัน อยู่แขน
ฮะ
กับอยู่คอ อ้ายขอไปหมุนก่อนได้บ่
โอ๊ยขนาดไอ้ฝนยังหมดเนื้อหมดโตจะสิเอาทั้งเอื้อยทั้งน้องเลยบ่
เขามาคู่กันมาแต่ใดได้ล่ะ
โอ้ อยู่ผู้เดียวเด้อสนะข่อยบ่อยู่ดอก
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยปานนั้นวะหางหัก กูไปใช้ก็บ่ได้นำกูจิกกูว่าซั่นเฮ้ยขอซ้ำนี่ก็บ่ได้ เฮ้ยเศร้า
เอื้อยเอื้อยเอื้อยข่อยกลับน้ำแหน่ข่อยอยู่บ่ได้ดอกไอ้ข่อยสิเอาทองข่อยไปจำ
เอา เอาไอ้เคยจะเอาทองไปจำ
แม่น
เอาเขาพอดีแล้วไอ้ก็ช็อตพอดีให้ไอ้ไปจำก้อนก็ได้สินะ
โอ้ยบ่ไปแม่มันดอก
โอ้ย
อยู่นี่แหละ